ประเด็นต่อมาครับเป็นเรื่องของคณะกรรมการยุทธศาสตร์แล้วก็คณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยนะครับก็มีการพูดคุยกันถึงกระแสการโจมตีของพรรคฝ่ายค้านในช่วงนี้นะครับก็ปรึกษาหารือกันผลสรุปออกมาน่าสนใจอย่างนี้ครับวันนี้พรรคเพื่อไทยก็ขอแนะนำผ่านไปยังรัฐบาลนะครับว่าไม่ต้องไปสนใจกับฝ่ายค้านครับโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งวันนี้ผมขออนุญาตใช้คำนี้นะครับส่งพวกนิสัยขันทีออกมาโจมตีนายกรัฐมนตรีครับดูได้ทั้งจากอวัจนภาษาหรือภาษาเช่นภาษากายหน้าตาการพูดพยายามจะเบี่ยงเบนประเด็นไปในเรื่องชู้สาวนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อว่าพรรคฝ่ายค้านจะทำงานแบบนี้นะครับและที่น่าสนใจก็คือรัฐสภาเป็นสถานที่ทรงเกียรตินะครับแรกๆก็พยายามจะถามว่าไปภารกิจ ที่โรงแรมดังกล่าวนั้นไปประชุมเรื่องอะไรหลังๆนี่ชักเลยเถิดกลายเป็นประเด็นทางด้านการเมืองนะครับ ก็กลายเป็นพวกไม่มีจุดยืนทางด้านการเมืองเป็นการดิสเครดิตบุคคล ถือว่าเป็นเกมการเมืองที่พรรคประชาธิปัตย์ถนัดใช่หรือใช่หรือไม่นะครับ เช่นการโยนคำถามแบบกำกวมลามกไม่สมกับเป็นสุภาพบุรุษไปให้ท่านนายกรัฐมนตรีตอบตอบนะครับขออภัยครับ การเป็นการเล่นเกมการเมืองในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่พรรคประชาธิปัตย์ถนัดใช่หรือไม่เช่นโยนคำถามแบบกำกวมลามกไม่สมกับเป็นสุภาพบุรุษไปให้นายกรัฐมนตรีตอบซึ่งผมก็เชื่อว่าท่านนายกรัฐมนตรีนะครับถ้าจะตอบหรือไม่ตอบฝ่ายค้านก็สามารถโยงเป็นเรื่องเชิงลบได้อยู่แล้ว นะครับวันนี้นะครับเราเห็นด้วยที่ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นไม่เอาพิมเสนไปแลกกับเกลือ พรรคเพื่อไทยก็ทำงานวิจัยเชิงปริมาณ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่หลายครั้งด้วยกันนะครับก็เป็นประจำเดือนละครั้งเนี่ยพรรคจะทำในมิติต่างๆครับล่าสุดนั้นเราก็สงสัยครับว่าการทำงานในสภาผู้แทนราษฎร ในช่วงหลายสัปดาห์มานี้เนี่ยประชาชนเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ ก็เป็นที่มาของหัวข้อประชาชนคิดอย่างไรต่อการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านกลุ่มตัวอย่างประมาณ สี่พันห้าร้อยหกสิบหก คนนะครับอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป ทั้งชายและหญิงคละอาชีพในทุกภาคของประเทศนะครับทำตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับผลสรุปออกมา คร่าวๆนะครับ ประชาชนในภาคเหนือร้อยละเก้าสิบสองภาคอีสานร้อยละเก้าสิบกลางแปดสิบเจ็ดและกรุงเทพมหานครแปดสิบหกภาคใต้ร้อยละหกสิบสี่ครับก็เห็นตรงกันนะครับบอกว่าไม่อยากให้นายกรัฐมนตรีตอบโต้เพราะเห็นเป็นเรื่องไร้สาระ ร้อยละแปดสิบเจ็ดครับอยากให้ทำงานในลักษณะนี้ก็คือไม่ตอบโต้ของท่านนายกเนี่ยนะครับด้วยการมุ่งทำงานเพื่อประชาชน ส่วนในประเด็นที่พูดถึงภาพลักษณ์ต่อตัวนายกรัฐมนตรีต่อสถาบันครอบครัวนะครับ ทุกภาคของประเทศร้อยละแปดสิบเก้า ยังเชื่อว่านายกรัฐมนตรีเป็นคนรักครอบครัว และก็ไม่มีเรื่องเสื่อมเสียมาตลอดนะครับ ร้อยละเก้าสิบสี่ครับยังมีความมั่นใจในตัวผู้นำหญิงที่ขยันทำงานไม่มีวันหยุดและก็ยังนิ่งทุกสถานการณ์ของการโจมตีทุกรูปแบบของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ส่วนคำถามที่เราถามต่อครับก็ถามไปยังประชาชนนะครับว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรครับต่อฝ่ายค้าน ในการทำหน้าที่ในปัจจุบันครับผลออกมาร้อยละแปดสิบเก้าครับอยากเห็นฝ่ายค้านเป็นฝ่ายค้านในเชิงสร้างสรรค์เพื่อประเทศ ร้อยละแปดสิบห้าครับอยากเห็นฝ่ายค้านทำงานในแบบฝ่ายค้านอย่างแท้จริงตรงไปตรงมาไม่เล่นเกมการเมืองร้อยละแปดสิบสองอยากให้ฝ่ายค้านเป็นตัวแทนในการตรวจสอบแทนประชาชนในเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศจริงๆและข้อนี้น่าสนใจครับร้อยละเจ็ดสิบแปดครับก็อยากให้ฝ่ายค้านในฐานะผู้นำ ในการตรวจสอบในภาคประชาชนที่เลือกท่านเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ได้นำเอาผู้นำที่มีบทบาททางการเมืองในอดีต มาเป็นแกนนำนะครับในการติดตามตรวจสอบรัฐบาลอันดับหนึ่งครับที่ประชาชนสนใจและคิดถึงมากที่สุดในตอนที่ท่านเป็นผู้นำฝ่ายค้านก็คือคุณชวนหลีกภัยนะครับ อันดับสอง ที่ประชาชนอยากเห็นนะครับในการทำงานแบบฝ่ายค้านในยุคอดีตนะครับก็คือคุณบัญญัติบรรทัดฐานและอันดับสามติดโผนะครับก็คือคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติครับส่วนการให้คะแนนฝ่ายค้านในช่วงการทำงานหกเดือนที่ผ่านมา คะแนนเต็มสิบนะครับได้ไปเพียง สามจุดสอง ถือว่าสอบตกในด้านส่งเสริมการปรองดอง สี่จุดสาม ในด้านภาพลักษณ์นะครับ ก็เป็นประเด็นที่เราได้ติดตามทำโพลในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนอกจากนี้ครับแนวคิดของพรรคเพื่อไทยที่จะแจ้งให้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการประชุมพรรคในวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับก็คือจะแจ้งให้ ผู้แทนราษฎรนะครับได้ทราบว่ารัฐบาลกำลังทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้ หลายอย่างได้ทำไปแล้วหกเดือนนะครับผ่านไปร้อยละสี่สิบแล้วก็ยังมีเวลามากเหลืออีกประมาณสามปีกว่านี่นะครับที่จะทำนโยบายต่างๆให้ครบถ้วนกระบวนความตามที่ได้มีการหาเสียงไว้นะครับนอกจากนี้ครับยังมีนโยบายบางอย่างที่ไม่ได้แถลงไว้ แต่ก็มีโอกาสที่จะทำทันในรัฐบาลชุดนี้ครับ ล่าสุดครับพรรคเพื่อไทยได้เตรียมข้อมูลการสนับสนุนรัฐบาลผ่านไปยังสสของพรรคในทุกพื้นที่ครับประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องของการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง จากกรุงเทพมหานครมุ่งหน้าสู่สถานีปลายทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งก็จะผ่านไปยังจังหวัดปทุมธานีอยุธยาสิงห์บุรีอ่างทองชัยนาทนครสวรรค์กำแพงเพชรตากแพร่น่านลำปางลำพูนเชียงใหม่ครับเพื่อที่จะให้สสและสมาชิกพรรคได้ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เส้นรถไฟความเร็วสูงที่คาดว่าน่าจะเริ่มภายในสิ้นปีนี้หรืออย่างช้าก็ต้นปีหน้านะครับ เพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่าประเทศไทยเข้าสู่โหมดปลองดองเลิกขัดแย้งกันแล้วก็หันหน้าทำนโยบายดีๆเพื่อพี่น้องประชาชนแล้วก็นำประเทศไทยก้าวไปสู่อันดับต้นๆของสมาชิกประชาคมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนนะครับโดยเราจะเรียกว่าเข้าโหมดคนไทยกินดีอยู่ดีทั้งนี้เพื่อชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลที่มาจากประชาชนวันนี้ก็ทำนโยบายต่างๆเพื่อพี่น้องประชาชนครับ